ดีค่ะ น้องจูเน่สองเดือนสิบเจ็ดวันนะคะ
โอ้ยคือบ่ไปใส่แมส
กับเจ็ดสิบเก้าวันทำการแล้วค่ะลูก วันนี้หนูมาเล่นดนตรีให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ โอ้โห หนูเล่นดนตรีค่ะ เออ เออ หนูเล่นดนตรีค่ะ หนูมาเล่นดนตรีค่ะ หนูมาเล่นดนตรีค่ะ หนูเล่นดนตรีไหมคะ หนูเล่นดนตรีค่ะ
เอ้ยทำไมหน้าบูดจังเลย
เอ อยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยลูก
อายิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยลูก โอ้โห ลูกสาวพ่อยิ้มหน่อยค่ะ นี่เล่นดนตรีให้ฟังค่ะ หนูจะเป็นบีโธเฟน โตขึ้นหนูจะเก่งเหมือนบีโธเฟนเลยค่ะ เล่นดนตรีคลาสสิกเลย หรือโมซาร์ทดีลูก โมซาร์ทหรือต่ำศาสตร์ดีคะ ต่ำศาสตร์ก็ได้นะลูกเนาะ โอ้ โมซาร์ทต่ำศาสตร์จูนี่
หมดหมด
คนเก่งของพ่อ <laughs> เออ ดูค่ะ ดูค่ะ โอ้โห หนูเล่นดนตรีให้ฟัง นะคะ สุดยอดมากเลยลูก เก่งมากเลยค่ะ คนเก่งของพ่อ เก่งที่สุดเลยค่ะ น้องจูเน่เก่งที่สุดเลย นี่ โมซาร์ทน้อยจูเน่ โมซาร์ทค่ะ โมซาร์ท เนี่ยหนูเก่งนะคะ หนูเล่นดนตรีเป็นแล้วเนี่ย นะคะ คุณพ่อ คุณพ่อดูหนูหน่อย เออ